คนท้องถิ่นกินอะไรกัน
Special
จังหวัด
ระนอง
สวัสดีครับผมปาล์มนะ
ค่ะเตยนะคะพัชชาค่ะ
ครับไอซ์สลันครับ
แอปเปิลกิรษาค่ะ
ออมดั่งสันค่ะ
ไออาจารีค่ะ
แนะนำตัวกันเหมือนประกวดนิดอะไรสักอย่าง แต่เราจะเริ่มไปเที่ยวที่ไหนที่แรก
ไม่บอก
อ้าว
เพราะไม่รู้ไม่ใช่แต่ว่าเราจะไปยังไงเนี่ยปัญหา
ไม่คือจริงๆฝนตกอย่างนี้ที่นี่เขามีรถรับส่งหรือว่าอะไรไหมอ่ะ
มีคือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยคนคิดว่าฝนตกเราเที่ยวไม่ได้แต่เที่ยวได้
จริงปะเนี่ยพี่เที่ยวยังไงอ่ะเราจะไปเดินทาง
จริงๆ
จะไปรถอะไรคะพี่
โอ้
เฮ้ย
เล็กแค่นี้จะไปยังไงอะพี่
ใช่
น้องเปิ้ลอย่าดูถูกของเล็กใช่ไหมครับปาล์มมันสามารถขยายได้มันสามารถขยายได้ไม่เชื่อลองดูเน่ ไง
เฮ้ยไม่จำเป็นต้องมีพี่ปาล์มแล้วมีพี่ไอซ์คนเดียวได้ทุกอย่าง
มีหน่อยก็ได้ช่วงนี้ร้อนเงิน
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พี่ยังไม่บอกหรอกว่าจะพาไปไหนแต่รับรองเซอร์ไพรส์ทุกที่แน่นอน
ผมเชื่อใจพี่นะ
ไป 你好吗？我很高兴两距离那ละน้องยังเหวยอ่ะ
ท่านพี่คุยกับใคร
อ๋อลุงน้องหวังปี้ นี่คือภาพตะกุงของณละนองไงเล่า
พวกท่านเป็นใคร
เข้ามาบ้านฉันได้อย่างไร
ท่านต้องการอะไร
ค้างเลยนะพ่อหนุ่มกระพริบตาบ้างก็ได้สองคนนี้เป็นใครกันนะลูก
ไม่รู้เลยค่ะเตี่ย
อันตัวผม มีนามว่า
จีน
จีนโอ้ให้ ผม ข้าแช่ไอ้ น้องชายข้าแช่ปั๊มแช่ปั๊มเราสองคงอยากมาสักการะบูชาต้งตากุงณละนอง
เตียเรากลับมาแล้วเตียอากาศเมืองไร้อนร้อนร้อนจนหนูจะทนไม่ไหวแล้วว่ะ
ค้างยังค้างอีกพ่อหนุ่ม
นี่ใครอะเตี่ย
น่าไม่ต้องสนใจลูกไปเขาจะมาไหว้บรรพบุรุษเราไปจัดข้าวจัดปลาเดี๋ยวมาไหว้บรรพบุรุษกันลูก
ได้ค่ะเตี่ย
อาหาร
ไปลื้อสองคนน่ะแล้วเราด้วยไปช่วยอัวหลังครัว
ค่ะ
ลื้อมาถูกหลังแล้วที่จะมาไหว้บรรพบุรุษ เพราะบ้านหลังนี้ก็เปรียบเสมือนสมุดบันทึกของชาวจังหวัดระนองที่ได้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงท่านเจ้าเมืองที่ท่านสร้างความดีความกตัญญูให้ต่อคุณแผ่นดินจังหวัดระนองและประเทศไทย
เจ็บไหม เรามาถึงกันแล้วครับ
Yes ไปค่ะแล้วคนนี้ยังไงเนี่ย
ปาล์มถึงแล้ว
เป็นไรเนี่ย
อะไรนอนหลับยิ้มเป็นไรเนี่ย
กำลังฝันดีเลยพี่
เฮ้ยฝันอะไรเนี่ย
นุ่งมีเรื่องอะไรแน่เลย
ถึงแล้วถึงที่ไหนครับพี่ไอ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้าพระราชวังอะไรครับ
รัตนรังสรรค์
พามาที่นี่ทำไมรู้ไหม
ครับ
คือใจเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ story ของระนองให้เยอะขึ้นให้มากขึ้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าระนองเป็นเมืองทางผ่านไงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะที่นี่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีหลายอย่างให้เราเรียนรู้ว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นต้นแบบของเมืองมังกรเลย
แต่ก่อนที่พี่ไอซ์จะพูดยาวกว่านี้
แต่วันนี้พี่ happy มากเลยพี่วันนี้มีสาวๆมาอยู่ด้วยพี่ชอบพี่ happy อยู่ด้วยกันนานๆนะจ๊ะ
happy ใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเตยขอเนี่ยส่งสองสาวของเรา
อะไรส่งอะไรพี่พูดว่าต้องอยู่ด้วยกันนาน
ๆไม่ใช่ไม่ได้จะไล่แต่ว่าจะส่งสองสาวเนี้ยไปตลาดพื้นเมืองเพื่อไปหาของฝากให้กับคุณผู้ชมนั่นเอง
เอาอดอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องก็กลับมา
ไปซื้อของเสร็จแล้วกลับมานะ
ใช่ ไปกับเขาไหมเดี๋ยวถ่ายกับเนี่ยสามคนก็ได้
เดี๋ยวจะเหมือนแบบอยู่แต่ตัวแต่ใจไม่อยู่
เทปนี้เทปสุดท้ายนะ
เอาไม่เอาอยู่นี่เราเอาเงินก่อนอุ้ย
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวขอฝากออมกับไอซ์ไปหาของฝากให้คุณผู้ชมแบบเด็ดๆเลยว่ามาระนองต้องซื้ออะไรบ้าง
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ยเนี่ยความสุขเขาไปแล้วอ่ะเอาเปิ้ลมาเป็นตัวแทน
งั้นเปิ้ลเอาเปิ้ลไป
หนูรู้นิสัยพี่แล้วหนูไม่คุย
พี่เผื่อพี่เปิ้ลแล้วเปิ้ลอยู่กับพี่เปิ้ลไป
เปิ้ลเคยมาระนองไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราให้เจ้าถิ่นเนี่ยที่เคยมาทั้งสองคนเนี่ยพานำเที่ยวดีกว่าว่าที่นี่มีที่ไหนเนี่ยที่น่าสนใจบ้าง
ใช่เป็นเมืองของฮวงจุ้ยเลยคือวางฮวงจุ้ยไว้ดีตั้งแต่สร้างเมืองรับรองว่าเที่ยวไปมีความสุขไปแน่นอน
ซึ่งวันนี้พี่ไอจะให้ข้อมูลเราแน่นๆเลยป่ะฮะหรือพี่ไอจะพาใครมาเปล่า
พี่ก็จะมีหลายข้อมูลมากในส่วนของฮวงจุ้ยนะพี่ให้ได้แต่ในส่วนของฮวงซุยเดี๋ยวเป็น
ฮวงซุยต้องมาทำผมงานศพอะไรแต่ก็คือเรื่องจริงครับที่นี่เขาบอกว่าการเป็นไม่ว่าจะเป็นฮวงซุยหรืออะไรเนี่ยเขามีการจัดฮวงจุ้ยมาแล้วด้วยหันไปทิศไหนหรือว่าอะไรไงเดี๋ยวเราค่อยมาให้ข้อมูลกันอีกทีครับเพราะว่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยครับจะเป็นใครเดี๋ยวติดตามกันครับ
ถ่ายรูปได้คนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ครับพี่อิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เชิญตรงกลางเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
อ้าวแล้วพี่อิดคือใครคะพี่ปาล์ม
ไม่รู้อ่ะเตย
เฮ้ยอย่ามาส่งกันอย่างนี้
พี่อิดคือนายกอบจของเราไง
วันนี้พี่อิดจะมาพาพวกเราเที่ยวเหรอคะ
ครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดระนองว่าไงเอ่ย
จุดแรกเลยดีกว่าค่ะพี่อันนี้เป็นรูปปั้นหมายความว่าอะไรอะ
อ๋อ <coughs> ที่ได้สร้างรูปปั้นนี้ขึ้นไว้ก็เพราะว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดระนองครับ
ทำไมอะคะระนองเป็น
เพราะจังหวัดระนองแต่เดิมนี่ไม่ใช่ชื่อระนองด้วยนะครับชื่อว่าจังหวัดแร่นองนะครับ ด้วยความที่ว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่แร่นองไปตรงไหนก็มีแต่แร่เลยตั้งชื่อว่าจังหวัดแร่นอง แต่เพี้ยนมาเป็นจังหวัดระนองนะครับซึ่งก็สัญลักษณ์นี่บ่งบอกให้ถึงว่าอุดมสมบูรณ์แค่ไหนปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ฮะชาวบ้านที่อาศัยอาชีพ ร่อนแร่น้องๆจะเห็นนะครับครับ
ไฮไลท์ตรงนี้เนี่ยข้างหลังเราคืออะไรอะคะ
ข้างหลังจะเป็นพระที่นั่งรัตนรังสรรค์จำลองขึ้นมาฮะ
นี่คือจำลองเหรอ
จำลอง
ปกติจำลองเขาจะเล็กๆแต่นี่คือจำลองเท่าขนาดจริงเลยป่ะครับ
ใช่ครับครับจำลองไว้ให้คนระนองนะครับได้สำนึกบุญคุณนะครับที่เคยมีพระมหากษัตริย์ถึง3พระองค์นะครับที่ได้เสด็จมายังประพาสยังจังหวัดระนองตั้งแต่รัชกาลที่5รัชกาลที่6แล้วก็รัชกาลที่7นะครับในสมัยนั้น
พี่อิฐคะแล้วส่วนสำคัญ3หลังนี้ค่ะมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋ออาคารถ้าจะเห็น3หลังเนี่ยจะแบ่งเป็นห้องทรงงานนะครับห้องบรรทมแล้วก็จะมีเรือนรับรองซึ่งจริงๆถ้าน้องๆสังเกตจะเห็นศาลาแปดเหลี่ยมนะครับ
ครับผม
ครับซึ่งไว้เป็นเรือนรับรองแต่ว่าท่านได้เสด็จมาแล้วก็เห็นว่า ยกไม่ใช่เป็นพระพลาอย่างนี้เขาเรียกราชวังมากกว่านะครับก็เลยเป็นที่มาของพระราชวังรัตนรังสรรค์เปรียบเสมือนกับหัวมังกรของตัวจังหวัดระนอง
อ๋อตัวนี้คือหัว
ครับครับ
ท้อง
ครับจะมีส่วนท้องแล้วก็จะมีส่วนหางนะครับ
ผม
ครับระนองก็ได้ขึ้นชื่อว่าเมืองแห่งเหมือนกับเป็นเมืองแห่งฮวงจุ้ย
อย่าบอกนะครับว่าเขาตั้งเมืองแบบ ตามฮวงจุ้ยทั้งหมดทั้งเมืองเลย
ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ทางท่านเจ้าเมืองได้วางผังของเมืองไว้นะครับ
ครับแล้วพี่จะพาเราไปที่ไหนต่อครับนอกจากที่นี่แล้ว
ก็เดี๋ยวก็จะพาไปดูตรงส่วนท้องนะครับแล้วคงจะพาไปดูส่วนหางนะครับเราไปดูรายละเอียดกันที่นู่นดีกว่า
ครับไปเลยไหม
ครับ
ไปทางไหนครับพี่
นี่ไงปาล์มเราก็ดำน้ำไปนี่แหละ